เอาละฮะท่านผู้ชมครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและอัสสลามุอะลัยกุมพี่น้องมุสลิมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาอยู่กับรายการบังบอกบอลกันอีกเช่นเคยครับกับผมมูฮัมหมัดซารอนหรือบังรอนสวัสดีทุกท่านครับสรุปผลงานเมื่อวานครับผมก็เมื่อวานฮะแมนซิชนะลิเวอร์พูลไปได้สามประตูสองแบบเกมมันมากเมื่อวานนะครับจริงๆในรูปเกมอะต้องพูดตามตามตรงเลยว่าลิเวอร์พูลสู้แมนซีไม่ได้เลยนะฮะแมนซีทำได้เหนือกว่าทุกอย่างครับทั้งคุมเกมนะฮะทั้ง การครองบอลนะฮะโอกาสการทำประตูนะฮะ เกมรุกนะครับคือพูดพูดกันตรงๆเลยว่าแดนกลางลิเวอร์พูลสู้กลางแมนซีไม่ได้เลยนะครับกลางแมนซีเขาจัดเต็มเลยเมื่อวานฮะทั้งเควินเดอร์บอยคานกุนโดกันนะครับโรดรีเมื่อวานนะครับแล้วก็เออร์ลิงเออร์ลิงบราวฮาแลนด์เมื่อวานตามคาดจริงครับยิงได้เอ่อตั้งแต่ยังไม่เอ่อตั้งแต่ยังไม่นาทีที่สิบอะนะครับไม่แน่ใจว่านาทีที่เท่าไหร่นะครับน่าจะเจ็ดไหมเมื่อวานนะครับก็ก่อนนาทีที่สิบครับเออร์ลิงยิงประตูได้เลยนะครับเออร์ลิงฮาแลนด์ยิงหนึ่งประตูนะครับแล้วก็ ลิเวอร์พูลก็มาตีเสมอได้ในนาทีที่ยี่สิบนะครับ โดยฟาบิโอคาร์วัลโญนะครับแล้วก็ริยาดมาเรสมายิงต่อนะครับแล้วก็ซาร่ามาตีเสมออีกนะครับแล้วก็ท้ายสุดครับก็เป็นนาธาเก้หมุ่งเข้าไปประตูที่สามนะครับแล้วก็ เสียดายที่ดาวิดนูเยสนะครับไม่คมนะครับก็เลยพลาดทั้งประตูโอกาสที่จะได้ประตูขึ้นนำแล้วก็โอกาสที่จะ ได้ประตูตีเสมอนะครับน่าเสียดายมากเมื่อวาน สามสี่ ลูกอะดาวินนูเยสต่อจ่อๆเลยครับยิงไม่เข้านะฮะน่าเสียดายมากๆนะครับก็ เรื่องสภาพจิตใจที่สำคัญนะครับก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปครับหลายๆท่านอาจจะมองว่าโอ้ยซื้อมาลิเวอร์พูลซื้อมาไม่คุ้มแต่จริงๆฮะมันเพิ่ง เริ่มแค่มันเพิ่งเป็นช่วงต้นนะครับเหมือนที่บางเคยบอกไปว่า สำหรับตัวดาวินนูเยสเนี่ยนะครับจริงๆอ่ะเขาไม่ต้องปรับตัวเลยแต่มันมีช่วงหนึ่งที่เขา ปรับตัวได้จริงๆอ่ะดาวินนูเยสอ่ะปรับตัวได้เร็วกว่าเออร์ลิงบราวฮาแลนด์ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเออมันมีช่วงหนึ่งที่ช่วงต้นฤดูกาลนะครับเมื่อฤดูกาลพรีเมียร์ลีกเปิดมาใหม่ๆเลยนะครับดาวินนูเยสโดนใบแดงแบนไปสามนัดนะครับซึ่งทำให้ระบบคือระบบของลิเวอร์พูลเนี่ยมันเหมือนกับแมนซิตรงที่ว่ามันไม่มีกองหน้าที่เป็นกองหน้าเป้าจริงๆอ่ะมามานานนึกออกไหมนะครับพอนึกออกไหมแบบกองหน้าที่แบบอย่างแมนซิเมื่อก่อนตั้งแต่ หมดยุคเซโกกุนอาเกโรไปนะครับมันจริงๆอ่ะกุนอาเกโรก็ไม่ใช่กองหน้าแบบที่ ตัวใหญ่แบบกองหน้าแบบกองหน้าเป้าที่เพื่อนๆเรียกกันอาจจะเรียกกันว่าแบบ กองหน้ายิงอ่ะนะครับกองหน้าที่เป็นกองหน้าเป้าตำแหน่งหน้าเป้าจริงๆอ่ะนะครับที่ไม่ใช่กองหน้าที่ลงมาล้วงบอลอะไรพวกนี้นะฮะเพราะฉะนั้นมันมันก็ต้องให้เวลาในการปรับตัวนะครับก็ลุ้นกันต่อไปครับเพราะว่าพรีเมียร์ลีกเพิ่งเริ่มนะฮะ chapter ที่สองเนี่ยนะครับก็หลังจากฟุตบอลโลกเองนะครับมันมีฟุตบอลโลกขั้นกลางก็เลยทำให้พรีเมียร์ลีกต้องพักไปครึ่งฤดูกาลนะครับยังมีอีกยาวไม่ต้องห่วงฮะอ่ะเรากลับมาดูกันที่ฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้บอลใหญ่พักหมดนะครับก็จะเป็นฟุตบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะฮะสกอตแลนด์พรีเมียร์ลีกวันนี้ตุรกีเบลเยียมโปรลีกอะไรพวกนี้นะครับ เอาวันนี้วางฝากไว้สามคู่แล้วกันครับผมนะฮะเราพามาดูคู่แรกครับริโออาฟนะฮะวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของมาริติโมครับในศึกฟุตบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกครับอ่ะไปชมผลงานนิดนึงครับคู่นี้เอ่อริโออาฟกับมาริติโมครับสถิติการพบกันครับคู่นี้เจอกัน เอ่อปีที่แล้วกับปีนี้นะครับสองเกมสุดท้ายที่เจอกันนะครับก็มาริติโมเอาชนะในบ้านเจอกันในบ้านมาริติโมทั้งสองเกมเลยนะครับก็มาริติโมชนะหนึ่งเกมครับเมื่อปีสองพันสิบ เอ่อ สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ปีล่าสุดครับก็เป็นริโออาฟปีนี้เป็นริโออาฟครับที่เอาชนะมาริติโมได้ หนึ่งศูนย์ นะครับแต่จริงๆอ่ะสองเกมล่าสุดที่พบกันอ่ะริโออาฟทำได้ดีกว่าทั้งสองเกมเลยครับนะฮะและเป็นต่อทั้งสองเกมด้วยนะครับส่วนผลงานล่าสุดริโออาฟครับผมห้าเกมนะฮะในฐานะอ่าห้าเกมทั้งเย่าเยือนครับชนะไปสี่นัด นะครับขณะที่ฝั่งคู่แข่งครับมาริติโมห้าเกมล่าสุดครับแพ้ไปสี่เกมเสมอหนึ่ง นะครับไม่ชนะใครเลยฮะนะครับผลงานนี่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับส่วนอัตราการยิงประตูห้าเกมล่าสุดครับริโออาฟยิงไปห้าประตูเสียสามครับขณะที่มาริติโมครับในห้าเกมล่าสุดเนี่ย นะฮะศูนย์ประตูกับอีกเสียไปอีกเก้าประตูนะฮะยิงศูนย์เสียเก้าประตูครับนะฮะผลงานล่าสุดครับเป็นบอล ในเกมลีกครับทั้งทั้งสองทั้งสองทีมเลยนะครับคือสามเกมล่าสุดที่เตะนะฮะเป็นเกมลีกครับทั้งทั้งสามเกมเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันมันเตะเหมือนเหมือนกันนะฮะเตะพอๆกันนะครับเวลาก็เรียกได้ว่าเตะแทบจะวันเดียวกันด้วยซ้ำนะครับเปรียบเทียบกันแล้วครับคู่นี้ริโออาฟดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับส่วนอัตราการทำเงินครับคู่นี้จริงๆอ่ะมันทำเงินพอๆกันนะฮะเพราะว่าริโออาฟล่าสุดอ่ะหกเกมนะฮะหกเกมทำเงินไปห้าอ่าทำเงินไปสามเกมครับยกสองแล้วก็เสียหนึ่งเกมเท่านั้นเองนะฮะถือว่ามาริติโมก็เป็นทีมหนึ่งที่ทำเงินได้ดีพอสมควรเหมือนกันนะครับส่วนริโออาฟเจ้าบ้านครับผมหกเกมล่าสุดครับทำเงินไปสี่ครับเสียหนึ่งแล้วก็ยกหนึ่งครับถือว่าทำเงินได้ดีพอๆกันเลยคู่นี้นะครับแต่ต่างกันที่ ยกยกแค่นั้นเองนะครับคู่นี้หกนัดเสียหกนัดถ้าแทงนะครับเสียเกมเดียวเท่าๆกันเลยนะครับเพราะงั้นก็มองว่าถ้าเปรียบเทียบกันแล้วคู่นี้แทบจะสูสีนะครับแต่ถ้าเรื่องผลงานเนี่ยและก็เรื่องอัตราการทำประตูสถิติการพบกันนี่บางยังมองไปที่ทางฝั่งเจ้าบ้านวันนี้ครับ เรื่องผู้เล่นครับริโออาฟเทนเนอร์ลูอิสไพเร่นะครับความพร้อมในเกมนี้ครับก็ตัวหลักอย่างอับดุลยาคูบูนะครับเอมานูเอลบัวตึงก็พร้อมลงสนามครับ ยังมองว่าวันนี้ความพร้อมนะครับก็ คงจะจัดผู้เล่นชุด หลักนะครับพร้อมลงสนามนะครับเพราะรายการนี้เป็นรายการลีกนะครับโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกและหลังจากที่สามเกมล่าสุดที่เตะรายการลีกครับนะฮะบอลรายการถ้วยมาทั้งสองทีมเลยนะฮะทั้งคู่เลยนะครับในสามเกมล่าสุด มาริติโมนี่แพ้สามเกมรวดเลยนะครับขณะที่เจ้าบ้านนะฮะสามเกมในบอลถ้วยในรายการถ้วยนะครับแพ้แค่ลิสบอนเกมเดียวเท่านั้นเองนะฮะลิสบอนสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยคือถือว่าเป็นทีมเต็งแชมป์อยู่แล้วฮะทุกรายการอยู่แล้วนะครับในในลีกโปรตุเกสเนี่ยนะครับก็คู่นี้ครับขออนุญาตมองไปที่เดี๋ยวดูราคานิดหนึ่งนะครับว่าราคาจะขยับเขยื้อนไปเป็นยังไงบ้างนะครับ ราคาตอนเช้าครับผมเจ้าบ้านเปิดมาที่ครึ่งลูกนะครับเพื่อนๆเห็นไหมพอเห็นไหมนะครับ ราคาตอนเช้าครับเจ้าบ้านเปิดมาที่ครึ่งลูกครับปัจจุบันก็อยู่ที่ครึ่งลูกนะฮะราคาน้ำเจ้าบ้านครับขยับนิดหน่อยฮะจาก หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ปัจจุบันคือ หนึ่งจุด ศูนย์หก นะครับขณะที่ฝั่งมาริติโมเนี่ยราคาน้ำลดนะครับเพราะฉะนั้นราคาครึ่งลูกเนี่ยนะครับคู่นี้ถ้าตามหลักราคาน้ำนะครับคู่นี้แนะนำให้เล่นรองไปที่มาริติโมครับนะฮะคู่นี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของราคานะครับราคาให้มาริติโมนะครับแต่ถ้าฟอร์มการเล่นแล้วนะครับบางมองว่าคู่นี้บอลสามหน้ามีโอกาสจบเสมอเหมือนกันนะครับแต่อย่างที่บอกครับถ้าเรื่องฟอร์มเรื่องอะไรนะครับบางยกให้ริโออาฟนะครับแต่ถ้าเราพูดถึงราคาฟุตบอลณปัจจุบันนี้ นะครับมาริติโมน่ารองแบบเห็นได้ชัดมากๆเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับ ให้เลือกอยู่ไปที่รองมาริติโมครับทีม หนีตกชั้นแล้วกันนะครับจริงๆในฤดูกาลนี้มาริติโม ผลงานล่าสุดยังไม่ชนะใครเลยครับ นี่ฮะเห็นได้ชัดยังไม่ชนะใครเลยนะครับส่วนในเกมลีกเองพวกเขาเอ่อเขาอยู่อันดับที่สิบเจ็ดนะครับเป็น อยู่เขาเรียกว่าอยู่โซนอันตรายนะครับมีโอกาสเสี่ยงตกชั้นสูงเพราะฉะนั้นสามแต้มในวันนี้หรือว่าอาจจะมีแต้มในวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแต้มสำคัญของมาริติโมครับบางมองว่าวันนี้มาริติโมยันไหวครับเจอ ริโออาฟนะฮะทีมหนีตกชั้นนะครับสังเกตที่ราคาครับผมวันนี้ราคาน้ำลด จาก เก้าสิบสอง เหลือ แปดสิบหก ครับในราคาที่แคปครึ่งลูกนะฮะคู่นี้รองมาริติโมครับในราคาครึ่งลูกเต็มเวลาเต็มเกมครับผมนะฮะก็อ่ะพามาดูต่อคู่ที่สองครับไม่รู้ว่าจะนานไปไหมคู่นี้นะฮะอ่ะมาดูต่อคู่ที่สองครับคู่ที่สองวันนี้นะฮะเรามาดูที่สกอตแลนด์พรีเมียร์ลีกครับเป็นบอลคู่ระหว่างกลาสโกว์เรนเจอร์ครับบุกไปเยือนรอสเคาน์ตี้ นะฮะผลงานคู่นี้ครับสถิติการพบกันเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันครับ เอ่อสถิติการพบกันคู่นี้ครับรอสเคาน์ตี้รอสเคาน์ตี้อันดับสิบของตารางครับขณะที่กลาสโกว์นะฮะรองจ่าฝูงของตารางในซีซั่นนี้ครับนะฮะก็รู้สึกว่าน่าทางฝั่งกลาสโกว์นี้จะน่าจะเปลี่ยนกุนซือใหม่ด้วยนะครับกลาสโกว์เรนเจอร์ครับสามเกมล่าสุดที่พบกับรอสเคาน์ตี้ครับผมนะฮะเจ้าบ้านนี่ไม่ชนะไม่เคยชนะกลาสโกว์เลยนะฮะเสมอหนึ่งเกมครับในบ้านรอสเคาน์ตี้นะฮะแล้วก็สองเกมล่าสุดที่พบกันในปีนี้นะครับเป็นกลาสโกว์เรนเจอร์ที่เอาชนะได้ทั้งสองเกมเลยนะฮะและชนะแบบขาดลอยเลยฮะ สี่หนึ่ง แล้วก็ สี่ศูนย์ นะครับส่วนผลงานรอสเคาน์ตี้ล่าสุดครับห้าเกมแพ้ไปสาม นะครับส่วนทางฝั่งกลาสโกเรนเจอร์เนี่ยห้าเกมครับทำได้โดดเด่นอยู่แล้วฮะรวมทุกรายการเลยนะครับมีเขามีอุ่นเครื่องหนึ่งเกมด้วยที่เจอไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับจริงๆเนี่ยในเกมลีกพวกเขาทำได้ดีอยู่แล้วครับนะฮะสำหรับกลาสโกเรนเจอร์นะครับผลงานห้าเกมครับชนะสี่เสมอหนึ่งฮะดีอยู่แล้วครับโดดเด่นอยู่แล้วนะครับและก็ณปัจจุบันนี้ฮะรั้งอยู่อันดับดังอยู่รองจ่าฝูงนะฮะจริงๆอ่ะกลาสโกเขาเป็นทีมลุ้นแชมป์ทุกปีอยู่แล้วนะครับแต่ปีนี้ผลงานน่าจะดูแย่ไปหน่อยนะฮะพูดง่ายๆว่าหลังจากที่เจอหลาดย้ายออกไปอ่ะคือรูปเกมมันคือบางไม่แน่ใจว่าในในสโมสรมันเปลี่ยนมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับแต่บางดูแล้วนะครับเจอหลาดคุมอ่ะมันรู้สึกนักเตะมันจะ วินัยเรื่องวินัยเรื่องความขยันนะครับมัน มันรู้จะเคี่ยวเข็นเข้มงวดมากกว่ากุนซือ คนล่าสุดนะครับอ่าขออภัยครับกุนซือคนที่เพิ่งโดนปลดไปนะครับแต่กุนซือคนล่าสุดเนี่ยต้องชมผลงานอีกทีหนึ่งนะครับผลงานล่าสุดของกลาสโกเรนเจอร์ครับผมยิงสิบเอ็ด สี่อ่า สี่ ห้าประตูครับขณะที่เจ้าบ้านรอสเคาน์ตี้ฮะยิงแปดเสียแปดประตูนะครับก็เห็นได้ชัดว่ากลาสโกดีกว่าดีกว่านะครับแต่ปีนี้ผลงานหกนัดล่าสุดที่กลาสโกทำเงินไม่ค่อยดีครับผมนะฮะทั้งหมดถ้าพูดถึงราคานะราคาเดิมพันนะครับเจ้าบ้านครับผมหกนัดครับผมแทงแทงถ้าแทงหกนัดล่าสุดนะนะครับเจ้าบ้านกินไปสามเสียสามครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่กลาสโกแทงไปหกเกมล่าสุดเนี่ยนะครับเอ่อเสียไปถึงสี่เกมอ่าเสียอ่าเสียถึงสี่เกมครับแล้วก็กินแค่สองเกมเท่านั้นเองนะฮะอัตราอัตราการทำเงินถือว่ายังน้อยอยู่นะครับยังชนะแบบเฉือนๆนะล่าสุดดูจะราคาหนึ่งลูกดูจะยกด้วยนะครับล่าสุดเจออเบอร์ดีนนะครับชนะลูกเดียว นะครับชนะ สามสอง นะครับรูปเกมก็ ดูสูสีนะครับก่อนหน้านี้ต่อฮิเบอร์เนียนลูกครึ่งก็ไม่ได้กินครับมีนัดได้กินคือนัดเจอไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับนัดเจอเซนต์เมียเรนก็ไม่ได้กินครับนะฮะสี่เกมนี้อย่างที่บางบอกครับว่าหกเกมเนี่ยเสียไปถึงสี่เกมนะฮะถ้าแทงกลาสโกเรนเจอร์นะครับส่วนในเรื่องของผู้เล่นนะฮะของกลาสโกเรนเจอร์ครับผู้เล่นยังคงยึดตัวหลักอยู่นะครับตัวหลักๆอย่างเช่นสตีเวนเดวิสนะฮะจอห์นลาสตรัมนะฮะเจมส์ทเวเนียไรอันแคนนะฮะเกนกามาร่าสกอตไรท์แล้วก็อันเฟโดโมเรลอสนะฮะเป็นตัวหลักนะฮะทั้งหมดเลยวันนี้ของทางฝั่งกลาสโกเรนเจอร์นะครับผู้เล่นเหนือกว่านะฮะเดี๋ยวไปดูในเรื่องของ เอ่อราคาหน่อยขอชมราคาหน่อยนะฮะราคากลาสโกเรนเจอร์ครับไหลขึ้นแล้วนะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชมครับ ไหลขึ้นจากปัจจุบันอาจจากตอนแรกตอนเช้าตอนต้นเปิดมาที่ลูกครึ่งปัจจุบันขยับไปที่ลูกครึ่งควบสองครับนะฮะแล้วก็ราคาน้ำของกลาสโกจาก หนึ่ง จุดศูนย์ห้า ลดเหลือ ศูนย์จุดเก้าสี่ ทั้งที่แฮนดิแคปขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหนือกว่าอย่างที่ชัดนะครับผู้เล่นแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือแต่บางมองว่ากุนซือใหม่ก็ พอเอ่อก็น่าจะได้โชว์ศักยภาพให้ได้เห็นบ้างนะครับโดยรวมแล้วฮะกลาสโกเรนเจอร์วันนี้เหนือกว่านะครับทั้งศักยภาพชื่อชั้นนักเตะนะครับวันนี้ผลงานก็เหนือกว่าครับแม้ว่าราคาเนี่ยจะดูติดลบหน่อยนะครับเพราะว่าแทงไปไม่ค่อยได้กินนะฮะแต่บางมองว่าราคาขึ้นอย่างเงี้ยอ่ะเราดูกันตามตามหลักราคาวันนี้ราคาขึ้นจากลูกครึ่ง ไปลูกครึ่งครบสองนะฮะราคาจากน้ำนะน้ำจากได้รับ หนึ่งจุดศูนย์ห้า เหลือได้รับไม่ถึงหนึ่งคือ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เห็นได้ชัดเลยว่ากลาสโกเรนเจอร์ หนึ่งจุดห้า ควบสอง วันนี้กินราคาแน่นอนครับอย่างน้อยสองลูกยืนพื้นลุ้นเม็ดสามได้แน่นอนสำหรับกลาสโกเรนเจอร์เผลอๆครับ สี่ศูนย์ นะครับเลขตัวเดิมเลยที่ยิงใส่เคยยิงใส่กลาสโกเรนเจอร์ถึงสองเกมในปีนี้สองเกมรวดเลยที่ยิงสี่เม็ดวันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งวันที่ยิงแต่บางมองว่าไม่ต่ำกว่าสองลูกอยู่แล้วนะครับอาจจะจบ สองศูนย์ สามศูนย์ ก็ลุ้นเอาฮะเม็ดสามเม็ดสี่นะครับคู่ที่สองวันนี้ขอมองไปที่กลาสโกเรนเจอร์ในราคาลูกครึ่งหรือลูกครึ่งควบสองเต็มเวลาเต็มเกมครับอ่ะพามาดูต่อคู่ที่สามนะครับก็ผ่านไปสองคู่ครับวิเคราะห์ผ่านไป น่าจะ ร่วมสิบนาทีแล้วนะครับอ่ะพามาดูต่อคู่ที่สามวันนี้ คู่ที่สามครับผมเป็นคู่ระหว่าง KAA เกนนะฮะนะฮะวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของสตองดาร์ดลีแอดครับในศึกฟุตบอลเบลเยียมโปรลีก นะครับ วันนี้เป็นรายการลีกของเบลเยียมครับผมนะฮะในส่วนผลงานของเกนกับสกอตสตองดาร์ดลีแอดนะครับเกนอยู่อันดับห้าของตารางครับผมแข่งไปแล้วสิบเจ็ดนัดนะฮะขณะที่สตองดาร์ดลีแอดนะฮะ อยู่อันดับแปดนะครับแข่งไปแล้วสิบหกนัดนะฮะชนะแปดฝั่งเกนนี่ชนะไปเก้านะครับ ส่วนผลงานพบกันในปีนี้ครับผมก็เป็นเกนครับที่เอาชนะได้หนึ่งเกมแล้วก็เสมอกันหนึ่งเกมครับแต่รูปเกมเนี่ยเกนเป็นต่ออย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับมีแนวรุกที่โดดเด่นแล้วก็หลากหลายนะครับสำหรับ KAA เกนนะครับผลงานล่าสุดของเกนครับผมห้านัดชนะไปสี่นะครับขณะที่ทางฝั่งของสตองดาร์ดลีแอดเนี่ยห้านัดล่าสุดนี่แพ้ไปสี่ครับต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยในปีนี้นะครับและยิ่งผลงานล่าสุดที่เกนโคตรโหดครับโคตรอันตรายนะครับทั้งในรายการลีกครับและก็ในรายการเอ่อ เบลเยียมในรายการลีกเองล่าสุดก็เพิ่งชนะคอไทยมา สี่ศูนย์ นะครับเกมอุ่นเครื่องสองเกมครับผมนะฮะชนะเกนเซฮาเฟน ห้าศูนย์ นะครับแล้วก็ เปิดบ้านชนะเฮียเรนวีนครับผมอีก สี่หนึ่ง นะครับล่าสุดในเบลเยียมคัพนะฮะในรายการลีกครับครับเสมอกับบรูซนะฮะเซอร์เคิลบรูซนะครับแต่ก็ผลงานยังทำได้ดีฮะเกมรุกโดดเด่นนะครับก็อย่างที่บางบอกครับห้าเกมล่าสุดนี้ชนะไปสี่แมตช์ นะครับส่วนสตองดาร์สตองดาร์ดดีเอชนะฮะอุ่นเครื่องไปทั้งหมด ถ้าไม่นับรายการเกมถ้วยนะอุ่นเครื่องไปสี่เกมครับแพ้ไปสามเสมอหนึ่ง นะฮะผลงานไม่ค่อยดีนะครับส่วนล่าสุดนะฮะเตะรายการถ้วยครับโดนรอยัลอาร์เวิร์ฟนะฮะถล่มเละเทะเลย สี่ศูนย์ นะฮะวันนี้มาเจอเกน แตกต่างอย่างสิ้นเชิงครับเกนปีนี้ครับผมห้าเกมนะฮะล่าสุดเกนยิงไปสิบแปดเสียประตูเดียวนะฮะขณะที่สตองดาร์ดลีแอสนะฮะ ยิงไปสี่เสียไปสิบสามประตูนะฮะผลต่างประตูเนี่ย เกนดีกว่าจริงๆครับส่วนคู่นี้ครับอัตราการทำเงินเท่ากันครับหกเกมล่าสุดครับแทงเกน นะครับก็กินไปสามเสียสามนะฮะเช่นเดียวกับสตองดาร์ดลีแอสฮะกินสามเสียสามเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเกนได้เปรียบในการเล่นในบ้าน นะฮะวันนี้และก็แข่งในบ้านอยู่แล้วนะฮะเป็นทีมที่เล่นได้ดีทำได้ดีในบ้านอยู่แล้วนะครับส่วนผู้เล่นตัวหลักวันนี้คงจะออกสตาร์ทกันครบครับผมนะฮะถ้าเรื่องผู้เล่นที่บาดเจ็บอะนะฮะสตองดาร์ดลีแอสมีผู้เล่นที่บาดเจ็บเยอะกว่านะครับตัวหลักๆอย่างเช่น เรโนเอมเมนนะครับเดนิสดรากูสนะฮะก็บาดเจ็บเช่นเดียวกัน นะครับส่วนมิดฟิลด์อ่าส่วนเซนเตอร์นะครับขออภัยครับส่วนแบ็คแบ็คหรือว่าเซนเตอร์อย่างกิเลสเดวาเลก็บาดเจ็บนะครับของสตองดาร์ดลีแอชนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ เรื่องการบาดเจ็บนะครับทางฝั่งสตองดาร์ดลีแอชเนี่ยดูจะมีผู้เล่นที่ไม่พร้อมมากกว่านะฮะเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังมองไปที่ทางฝั่งของ เค เอ เอ เกนครับในราคาเดี๋ยวดูราคานิดนึง ขยับมาดูราคาก่อนเกน เกนกับลีแอชนะฮะ อ่ะเรามาดูปัจจุบันกันครับปัจจุบันคู่นี้ราคาของเกนครับเปิดมาที่ครึ่งควบลูกนะครึ่งควบลูกตอนต้นนะฮะปัจจุบันครับขยับมาที่หนึ่งลูกนะฮะราคาน้ำของเกนครับจาก หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ฮะปัจจุบันขยับมาที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้แฮนดิแคปขึ้นราคาน้ำขึ้นนะฮะแนะนำครับคู่นี้ฮะราคาแฮนดิแคปขึ้นจากครึ่งควบลูกไปหนึ่งลูกนะครับผลงานดีกว่าเซติดีกว่านักเตะพร้อมกว่านะครับ ฟูกว่าตัวหลักก็ลงกันครบนะฮะคู่นี้คู่ที่สามครับให้เล่นไปที่เจ้าบ้าน เค เอ เอ เกนครับในราคา หนึ่ง ลูกบางคิดว่าอย่างอย่างน้อยสุดนะฮะทำได้เก่งสุดของสตองดาร์ดลีแอสก็คือโดนแค่ลูกเดียวนี่คือเก่งสุดของเยือนนะครับถ้าวันนี้เกนทำได้เก่งที่สุดนะครับก็คือชนะสองลูกนะครับกินเดิมพันฮะ นี่คือความเก่งกาจนะครับแล้วก็พูดถึงนักเตะเกนวันนี้พร้อมครับราคาหนึ่งลูกเต็มเวลาเต็มเกมครับครับผมนะฮะอ่ะวันนี้ฝากไว้สามคู่นะฮะสรุปครับ สามคู่มีอะไรบ้างนะครับอ่ะมาสรุปกัน สามคู่วันนี้ครับมีให้คู่แรกครับผมให้รองไปที่มาริติโมครึ่งลูกคู่สองครับผมต่อกลาสโกเรนเจอร์ค ลูกครึ่งหรือลูกครึ่งควบสอง คู่สามครับผมให้เล่นไปที่ KAA เกนครับครับผมราคาหนึ่งลูกเต็มเวลาเต็มเกมสามคู่วันนี้ฮะสำหรับวันนี้นะฮะคำพูดใดวาจาใดไม่สุภาพต้องกราบขอไว้ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ผมมูฮัมหมัดซารอนขอกราบลาทุกท่านไปทุกท่านไปก่อนแล้วครับสวัสดีฮะ